ซึ่งจุดเด่นสำคัญที่เราจะขับเคลื่อนในปี หกเจ็ด นั้นครับแน่นอนครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องพรบการศึกษา พรบการศึกษาเนี่ยได้ดำเนินการขับเคลื่อนมาแล้วใน ในสมัยรัฐสภาที่ผ่านมา แต่ไม่สำเร็จ ตอนนี้พรบดังกล่าวก็ตกไปละตามกฎหมาย เพราะเลยกรอบเวลา เก้าสิบ วันที่ได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมา แต่พรบการศึกษานั้นก็ ก็ยังมีข้อที่ห่วงใยของภาคสังคม มีหลายฝ่ายเห็นว่ามันขาดตรงประเด็นตรงจุดสำคัญ และแต่มันก็มีบางอย่างที่มันดีที่เป็นจุดที่ส่งเสริมเรื่องคุณภาพการศึกษา และสิ่งสำคัญทำไมกระทรวงศึกษาธิการโดยสภาการศึกษา จึงต้องเร่งดำเนินการขับเคลื่อนนอกจากเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีแล้ว ส่วนที่สองคือถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะฉะนั้นเมื่อถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญแล้วเราจึงต้องเร่งดำเนินการคณะวิธีการทำงานมันก็ต้องกำหนดกรอบเวลาให้ชัดเจน กรอบเวลาที่ชัดเจนที่เราดำเนินการในเรื่องของพรบการศึกษาก็คือ หนึ่ง ทำยังไงที่จะเข้าสู่ครม.สอง ทำอย่างไรที่จะให้ลด ความแตกแยกทางสังคมด้านความคิด เราจะดำเนินการ ประชาพิจารณ์แบบออนไลน์ คือให้ทุกส่วนของสังคมได้มาร่วมวิพากษ์วิจารณ์ ข้อบกพร่อง ข้อห่วงใยในกฎหมายพรบฉบับนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องการศึกษามาร่วมกันนะกฎหมายนี้เราทำเพื่อลูกหลานเรา เราไม่อยากให้เขียนกฎหมายให้มีความรู้สึกว่าคนแก่คนโบราณมาเขียนกฎหมายให้คนในอนาคตใช้ แล้วเขาจะใช้ได้ไหม ถ้าเรายังใช้แบบนั้นไม่ flexible ไม่ยืดหยุ่น เราไม่สามารถสร้างคนให้มีคุณภาพสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละปี ภายในสองสัปดาห์นี้เราจะเดินการวิพากษ์ก็คือประชาพิจารณ์ภาคส่วนของสังคมมาร่วมกันวิพากษ์แบบออนไลน์ สอง คราวที่แล้วเรามีประเด็นในภาคของคำนิยามประเด็นเล็กๆน้อยๆสภาการศึกษาก็จะนำประเด็นกฎหมายพรบการศึกษาที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ว่าจะประเทศที่เจริญอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์หรือฟินแลนด์หรือบางประเทศในยุโรปมายกตัวอย่างให้ให้ภาคสังคมเห็นเพื่อให้เกิดเชิงเปรียบเทียบกับพรบใหม่ ส่วนที่สองจุดเด่นของพรบการศึกษา สองห้าสี่สอง ก็ยังมีอยู่เราก็ยกในแต่ละประเด็นมาเปรียบเทียบให้ภาคสังคมเห็นแล้วเราก็จะได้วิพากษ์กันว่า เราจะไปสู่กฎหมายฉบับนี้ได้อย่างไรโดยนำงานวิจัยผลของการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรื่องการพัฒนาคน มาเปิดให้ท่านดูด้วยเราจะได้เกิดมุมมองเกิดความคิดไปพร้อมกันว่า จะแชร์ไอเดียกันยังไงเพื่อให้กฎหมายเหล่านี้เกิดความสมบูรณ์อย่างมีคุณภาพเราก็จะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาทั้งประเทศนะครับในแต่ละด้านด้านการศึกษาในมุมมองต่างๆเชิญมาวิพากษ์โดยนำผลของการวิพากษ์ที่เกิดขึ้นจากเวทีสาธารณะส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือเชิงเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นพรบสี่สอง พรบต่างประเทศต่างๆเนี่ยมาให้ผู้ทรงได้เห็น และให้เกิดการวิพากษ์ตรงจุดนี้เราได้ผลสรุปอย่างไร ภายในเดือนพฤศจิกาสภาการศึกษาก็นำเสนอท่านรัฐมนตรีเพื่อลงนามและไปสู่ครม.เพื่อเห็นชอบ พอผ่านครม.เห็นชอบแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือครม.ก็จะนำส่งกฤษฎีกา เหตุที่เราเอาพรบเก่าเนี่ยเป็นสารตั้งต้นเพราะเคยผ่าน กฤษฎีกามาแล้วครั้งหนึ่ง พอครั้งนี้เราก็เชื่อมั่นว่ากระบวนการกฤษฎีกาเนี่ยก็น่าจะเร็วขึ้นเพราะว่าเคยผ่านแล้วแล้วก็นำส่วนของวิพากษ์เนี่ยเข้าไปให้กฤษฎีกาดูด้วยพรบฉบับนี้ก็จะเข้าสู่รัฐสภาเมื่อกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่รัฐสภาผมก็เชื่อมั่นว่าร่างของกรรมาธิการที่เกิดขึ้นกับร่างที่ครม.ส่งไปก็น่าจะสอดคล้องกันแล้วจากความแตกแยกด้านความคิดเนี่ยมันน่าจะลดลงนะครับแน่นอนครับก็เป็นเรื่องหลักสำคัญที่เราจะต้องเร่งดำเนินการให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศเข็มทิศการศึกษาคือชี้เป้าอันดับแรกก็คือพรบนะครับทำให้โครงสร้างประเทศเนี่ยแข็งแรง ถ้าเราไม่ปรับตัวนะฮะ โดยการใช้พรบเนี่ยมามามาขับเคลื่อน ไม่จัดหลักสูตรให้มันสอดคล้องไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งจุดเน้นที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นจุดเน้นสำคัญที่จะมาสร้าง แล้วก็เสริม นะครับกำหนดทิศทางการศึกษาของประเทศให้อย่างชัดเจนทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เพื่อให้ผู้เรียนนอกจากเรียนดีมีความสุขตามนโยบายของรัฐมนตรีแล้ว เขาต้องมีคุณภาพเรียนที่ชอบทำงานที่ใช่และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอันนี้ก็คือจุดเน้นบทบาทสำคัญของสภาการศึกษาครับ